เดี๋ยวเขาจะไปดัดแปลงถ้าเราอย่าเพิ่งลงให้เราสวยก่อน
นั่นแหละสองกันยาไง
เออ
ได้เพลงให้พ่อยัง ไปให้น้าแดงพี่อ๋อยเจอแล้วเหรอของพ่อ เป็นวิทยากรคุณจิ๊บ พาออกซิ
ย่ำอยู่กับพี่ลูกย่ำเท้าอยู่กับพี่เออ เออขึ้นลงให้พร้อมเพรียงแค่นั้นเอง
ของใคร
มันไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
ช้ากว่านี้ไม่เป็นไร
เปลี่ยน
เออ
มือหัวมือหัวมือหัวค่ะลูกมือหัว
ไม่ใช่
มือหัวมือหัว
ไปเปลี่ยนมือมือนี้จีบเออเฮ็ดนาจีบระดับไหล่แล้วค่อยลงไป
สอง
เฮ็ดนาเฮ็ดสวนทีมลำตะคองอากาเต้ เวียนข้างหัวเลยลูก เออ อุดมสมบูรณ์ต้มกินกันนะอุดมสมบูรณ์ ยามไว้ยามเท้าไว้มือจีบชี้ขึ้นข้างบนไปตั้ง สะบัดมืออย่างนี้ระดาไม่ต้องดู จีบขึ้นอย่างนี้ธรรมดาเออ จีบแล้วก็ขึ้นธรรมดา
เอาทำไมแขนไม่พร้อมกันนะ
จีบขึ้นสะบัดมือเออเนี่ยเหมือนแถวหน้าเนี่ย ฟ้อนเล็บ แขนตึงเวลาฟ้อนเล็บแขนตึงเดี๋ยวหนูไปดูพวกฟ้อนเล็บฟ้อนอะไรไว้เนอะจะเห็นว่าแขนเป็นยังไง ไปข้างซ้าย
ย่อเข่าลงอีกเยอะ
ซ้าย
ๆตั้งเข่า ลากมาเลยลากจากนี้ ม้วนนักหนายืนขึ้นไปเดินหน้าถูตรงสะโพกเลยถูสะโพกให้เห็น ไป ถักคอก้าวหน้าจีบ จีบเด้งขึ้น
จีบไหนอ่ะ
ไป โยโนกนาคอหยิบอุปกรณ์นะสมมติ กลางลูกกลาง
จับระดับมือไว้
จัดแถว ผ้าเข่ามาเป็นผ้าทอยทอมือผ้ามุกม้วน ล้วนเป็นฝีมื ของเฮาไทยยวนเอาออกมา อ้าวไปถุงถือ
นั่ง ฟานขึ้น
ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทอง
เป็นไร
เฮานำมากองใส่ถุงย่ามหมากพลู
โอเค ตั้งสติสติ
ยืน ไป ไป
วางวาง
เอาสีคิ้วมาแล้ว
ไม่ทันอ่ะเธอต้องวางตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวต้องฝึกก่อน
ต้องวาง
หนูอย่าเดินมาคนข้างหลังอ่ะ โยนกนครสืบสานความดีโยนกนคร
ดูวีวี ภาษาระดับเดินก่อนนิสา ข้างโน้นค่ะลูกข้างในหรือข้างนอก
จีบแล้วก็ปล่อยค่ะ
ข้างในหรือข้างนอกคะหมู่
จีบปล่อย มือในมือใน
ในหรือข้างนอก
กวนก็ตอกข้าวเม่า
เข้าวัดคนเข้ายากู ร่วมแหงร่วมใจน่าดูแหล่งเรียนรู้
หมุนรอบตัว
ข้าวแต่งข้าวโป่ง
เอาแต่งข้างนี้แล้วก็ข้างนี้
บุญทุกปี
พยาศาสตร์ลำดีข้อมือ
พี่น้องอยู่เป็นประจำ
ข้อมือ อยู่เป็นประจำ สองมือ จีบปล่อย ต้นตำนาน
สีเขียวสีเขียว
ปู่บ้านลำตะคอง
ไม่ได้มือลง
ผู้นำไทยยวนพี่น้องผู้นำไทยยวนพี่น้องพาเราทั้งสองเอา
เนี่ยก่อนเนี่ย
ขึ้นมาเป็นแถวเดียว สู่ราชสีมา
ไอ้นี่ก็หนูยืนอยู่กับที่เดี๋ยวเขาจะขึ้นหา
ย่ำเท้าไว้ลูกมือมาข้างนี้มือมาข้างนี้
ดูแถวด้วยดูแถวด้วย ดูแถวด้วย
แถวเดียว
ดูแถวด้วยเออดูเส้นดูเส้น ดูมือค่ะก่อนนิสาสูง
ไป ภาพสีเก่าเป็นว่าเล่าดีดำมันแยกแถว
ลำต่อ
ปีจารึกมั่น
อ่า
มั่นคงประเพณีการงาน
อันนี้ทางเดียวกันหมดแล้วนะ
แล้ว เดินมาเลยจับมือ อ้าวมือแทรกนี่
ซ้ายซ้าย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ไม่ใช่ นี่
โอเค
จบแล้ว ย่ำ
เยี่ยม
แล้วก็ไปเอียงหัว
เอียงตรงนี้ค่ะลูกเออโอเค
นั่นแหละ ต่อ
เออ
มาแล้วมาแล้ว